นะคะพิเศษมากๆเลยเพราะว่าหนิงแต่งให้คุณลูกค้านะคะเป็นชุด Widebody F-150 นั่นเองค่ะแล้วก็เดี๋ยวหนิงจะพาชมทีละจุดเลยนะคะว่าใส่อะไรเข้าไปบ้างค่ะมากนะคะโผล่ออกมานอกตัวรถแบบนี้เลยนะคะน่าจะประมาณครึ่งท้ายหนิงเปลี่ยนไฟท้ายให้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะนุงหนิงค่ะจากเพจฟอร์ดนุงหนิงนะคะและช่อง YouTube Channel ฟอร์ดนุงหนิงค่ะ ตอนนี้นะคะหนิงก็อยู่กับรถ4ประตูนะคะรุ่น XLT ค่ะปี 2021 นะคะราคาของเขานะคะจะอยู่ที่ 899,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะพิเศษมากๆเลยเพราะว่าหนิงแต่งให้คุณลูกค้านะคะเป็นชุด Widebody F-150 นั่นเองค่ะแล้วก็เดี๋ยวหนิงจะพาชมทีละจุดเลยนะคะว่าใส่อะไรเข้าไปบ้างค่ะเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะกระจังหน้าชุด Widebody เนี่ยจะมีความใหญ่แบบนี้เลยนะคะคือใหญ่มากๆใหญ่กว่า F150 ปกตินะคะแล้วก็ตัวหนังสือ Ford FORD แบบนี้นะคะจะเป็นสีดำด้านทั้งหมดค่ะและพร้อมกับไฟหน้า3จุดแบบนี้นะคะมีให้ครบเซตเลยค่ะและที่สำคัญนะคะมีไฟรูปตัว C แบบนี้เลยค่ะ สวยกันไปเลยนะคะและกันชนหน้าด้านล่างนะคะจะเป็นแบบสีเงินแบบนี้ค่ะซึ่งตรงส่วนนี้นะคะสามารถเลือกทำสีได้จะทำเป็นสีดำก็ได้นะคะหรือว่าจะเอาสีเงินแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่คุณลูกค้า request ค่ะมาดูที่ไฟหน้ากันบ้างค่ะไฟหน้าเนี่ยมีความพิเศษนะคะเพราะว่าหนิงทำเป็นไฟหน้า Mustang ค่ะสวยๆเลยนะคะ มาดูกันใกล้ๆเลยค่ะมีไฟ daylight แบบนี้นะคะโดยวิ่งเป็น step นะคะไล่ลำแสงมาเลยนะคะสีส้มนวลสวยมากๆค่ะและตรงนี้นะคะเป็นไฟ Mustang 3ขีดค่ะไล่ step ไฟเลี้ยวด้วยนะคะ และมาดูความโป่งของชุด Widebody ค่ะคือเขาจะมีความโป่งมีมุมและมีมิตินะคะใหญ่มากๆนะคะโผล่ออกมานอกตัวรถแบบนี้เลยนะคะน่าจะประมาณคืบหนึ่งแบบนี้ได้นะคะถ้าให้หนิงวัดนะคะเป็นเหมือนแรปเตอร์เลยนะคะ แล้วก็มีครีบแบบนี้ด้วยนะคะครีบด้านข้างค่ะ และที่สำคัญคันนี้ซุ้มล้อพิเศษมากๆนะคะเป็นแบบซุ้มล้อทรงเรียบนะคะแต่ว่าหนา3นิ้วนะคะมีความโป่งเข้ามาคล้ายๆแรปเตอร์นะคะจึงทำให้รถนะคะดูมีมิติและดูสวยมากๆค่ะรองรับกับลายล้อแม็กหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ล้อแม็กคันนี้นะคะหนิงใส่เป็นสีดำด้านนะคะล้อแม็กขอบ16นั่นเองค่ะมากับซีรีส์เบอร์ยาง 265/75 R16 นะคะ ลายยอดฮิตเลยนะคะเวเปอร์แล้วก็เป็นยางโอทานินั่นเองค่ะสวยกันไปเลยนะคะลายดอกยางนี่ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะเป็นยาง AT2 ค่ะ มาดูที่ด้านข้างกันบ้างด้านข้างนะคะหนิงสาดสติกเกอร์นะคะโดยทำเป็นตัวหนังสือ Ranger นะคะสาดเป็นสีเทาอ่อนแบบนี้นะคะมองโดยรวมนี่คือสวยมากๆเพราะตัวรถเขานะคะจะเป็นสีเทาเข้มคู่กับสติกเกอร์ลายสีเทาอ่อนเนี่ยทำให้ดูมีมิติแล้วก็ดูสวยมากขึ้นค่ะแล้วก็อันนี้ค่ะราวหลังคาไม่ลืมนะคะใส่ให้เช่นเดียวกันค่ะ และล้อด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะคะซีรีส์เดียวกับด้านหน้าค่ะ มาที่ด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายหนิงเปลี่ยนไฟท้ายให้ใหม่นะคะทำเป็นโคมสีดำแบบนี้นะคะ จะดำแบบว่าทึบๆนิดนึงแต่ว่าไม่ทึบมากนะคะ แล้วก็ส่วนมีลวดลายสีแดงแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นมิติของไฟเขาค่ะ อันนี้เราเปลี่ยนให้หมดเลยนะคะ และที่สำคัญนี่ตัวหนังสือ Ford นะคะ สีเงินแบบนี้นะคะ FORD สีเงินแบบนี้ อันนี้หนิงแปะให้เลยนะคะ ชิ้นใหญ่ทำให้มันดูเข้ารับกับชุด wide body มากๆนะคะ เพราะว่ามันจะดูนูนแล้วก็ดูโป่งเข้ามานะคะ แต่ว่าก็ยังมีความเรียบนะคะ ดูเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดค่ะ ส่วนกันชนท้ายเดิมนะคะ ใช้เป็นกันชนท้ายเดิมค่ะ เพราะว่ามีความสวยแล้วก็แข็งแรงอยู่แล้วนะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนะคะ มีมาคู่ตัวโรงงานค่ะ ด้านท้ายนะคะ โป่งของชุด wide body เนี่ยเขาจะมีมิติมีสัน เรียกได้ว่ามีเหมือนกล้ามเนื้อมัดใหญ่เพิ่มขึ้นมานะคะ ไล่มาเลยนะคะ โป่งแบบนี้เลยนะคะ รวมถึงเบ้าไฟตรงนี้ก็จะมีความลึกมากขึ้นค่ะทำให้รถดูแบบคันใหญ่สุดๆเลยออฟโรดสุดๆเลยนะคะ เป็นไงคะ สวยถูกใจกันไปเลยใช่ไหมคะสำหรับ 4 ประตูรุ่น XLT คัน นะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากให้หนิงแต่งให้สวยๆเนรมิตให้สวยๆเหมือนคันนี้นะคะ สามารถโทรหาน้องหนิงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0832141218 ค่ะ เดี๋ยวหนิงจะฝากเบอร์โทรเอาไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ และคุณลูกค้านะคะ อย่าลืมกดไลค์เพจกดแชร์เพจฟอร์ดนุงหนิงให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ กด Subscribe ให้หนิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้หนิงทิ้งท้ายไปด้วยภาพชุด Wide Body สวยๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ